สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผู้เล่า บังเอิญมาเจอเห็ดนะครับตะกี้ลืม นะเก็บมาซะก่อน ลืมให้ดูว่ามันเกิดอยู่แถวแถวกับซากต้นไม้ เหมือนคล้ายๆกับว่าต้นไม้ไม่ใหญ่นะครับเนี่ยต้น นี่แหละ ต้นนี้แหละที่ถูกถาง แล้วมันก็กองรวมกันอยู่นะครับ เป็นซากเป็นอะไรเนี่ย แล้วก็มีข้างมันก็มีโพนนะครับ จอมปลวกเก่านะครับ ซึ่งเกิดขึ้นมาก็สวยงามมากนะครับผม ใหญ่มากนะ เห็ดยักษ์ เนี่ย คนพื้นที่เขาเรียกว่าเห็ดตีนแฮดนะพี่น้อง เห็ดตีนแฮดนะครับ คนอีสาน กินได้นะ บางคนเขากินนะครับ แต่บางคนเขาก็ไม่กิน อันนี้ไม่ได้ไกลหมู่บ้านเท่าไหร่นะครับเนี่ย นะครับ อยู่แถวแถวทุ่งนา พอดีเขา เข้ามาทำนาเขาก็มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายขนเป็ดขนไก่มาอยู่ใกล้ๆ มาอยู่หัวไร่ปลายนาก็เลยได้ยินเสียงไก่ขันนะครับ ตอนนี้ช่วงเช้าๆอยู่เลยนะผู้เล่าเดินออกมาชมนกชมไม้ แล้วบังเอิญไปเจอนะเขาเก็บมาเรียบร้อยแล้วล่ะ เราก็เลยมาขอถ่ายคลิป ตอนเก็บไม่ได้นะครับ ใหญ่มากครับผมนะ เป็นอะไรที่ใหญ่มากเห็ดนะครับ เห็ดตีนแฮดนะครับ ตอนนี้เรามาถ่าย อยู่ไม่ห่างจากที่เขาเลี้ยงไก่นะครับ คือเลี้ยงไก่พื้นเมืองไก่บ้านนะครับ ไก่มันเห็นเรามันก็เลย กระตกกระตากกัน อันนี้คือหมู่ใหญ่เลยนะครับ เห็ดตีนแฮดนะ นี่กำลังดอกเล็กๆ นี่เขาจะเกิดอีกนะ ดอกนี้ แต่พอดีไปถูกถอนออกมา ดูครับถ้ามันอยู่ก็อยู่ประมาณนี้ ถ่ายคลิปทำหน้าปกครับ นี่ครับเห็ดตีนแฮดนะ ถามว่ากินได้ไหมกินครับ มีคนเขาเคยกินนะ ตัวนี้นะ มีคนเขาเคยกินนะครับ เอาไปกินเอาไปนึ่ง กินกับแจ่วกินกับอะไร บางคนก็เอาไปผัด นะแต่แนะนำว่าถ้าเราไม่เคยกิน เราก็อย่าไปกิน ถ้าเราเจอเห็ดทั่วไปที่เราไม่รู้จัก ก็อย่าได้เสี่ยงกับชีวิต เมื่อเดือนที่แล้วก็มีข่าวการตายกัน เข้าห้อง ICU กันก็บ่อยครั้งเนื่องจากไปกินเห็ดมา ท้องเสีย ป่วยไข้ไม่สบายนอนโรงพยาบาลกันก็ ออกข่าวบ่อยหลายครั้งนะ หลายครั้งที่เข้าป่าเก็บเห็ดก็ไปเจอคนหลงป่า ก็ต้องตามหากัน เป็นอาทิตย์ก็มีนะ เนื่องจากคือหลายๆชีวิตถ้าเราไม่แน่ใจ ถ้ามันเสี่ยงมากเราก็อย่าไปทำนะครับ เนี่ยหลายๆอย่าง อย่างสมมุติว่าเห็ดเนี่ย พวกเราก็ไม่กล้ากินหรอกครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า พวกเราไม่เคยกิน เห็ดที่แปลกๆ เห็ดที่ ดูไม่น่าไว้ใจ พวกเราจะไม่กล้ากินนะครับ เหมือนกันนะครับ ที่คนที่เขาเก็บมาเขาก็ไม่กิน เขาก็เลยมา ให้พวกเราถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเคยกินแต่อันเล็กๆ ดอกเล็กๆ ที่มัน ไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นธรรมดาทั่วไป แต่ไอ้ตัวนี้มันใหญ่เกินไป ใหญ่เกินที่เขาจะกล้ากิน นะ ถามว่าเคยกินได้ไหมเห็ดเนี่ยได้ครับ แต่เคยกินขนาดธรรมดา ขนาดที่แบบปกติทั่วไปนะ มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ ไอ้ที่ใหญ่ได้ขนาดนี้นี่ พวกเราไม่กล้ากินนะครับ แนะนำเลยถ้าใครไม่รู้จัก ก็อย่าไปเสี่ยงกินนะครับ ตัวนี้นะ เพื่อความ ปลอดภัยของตัวท่านเองนะ เจอได้ อัศจรรย์ได้ แปลกใจได้นะ ชื่นชมได้นะ เนี่ย เพราะว่า ในบางมุมมองของคนเขาไม่เคยเห็นหรอกใหญ่ขนาดนี้นะ แล้ว แถบประเทศบ้านเรานั่นมันก็ ถึงโตขนาดนี้เนี่ย เห็ดโตขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มันแทบจะหาไม่ได้นะครับ บางคนบอกโอ้ยยุโรปเยอะแยะมีใหญ่ๆบานๆกว่านี้อีกเท่ากระด้งอันนั้นมันของยุโรปเขา ของยุโรปเขาโซนนั้นของเขาใหญ่กว่าของเราเป็นเรื่องธรรมดา เอาเรานี่เราเปรียบเทียบเฉพาะโซนบ้านเรานะครับ ในอารมณ์ของชนบทในอารมณ์ของความแปลกใหม่ ในอารมณ์ของสิ่งที่ไม่เคยเห็นนะ เรานำมาฝากกันประมาณนี้นะครับ ดูให้เห็นนะครับ ใครจะกินเราไม่ว่านะครับ แต่ตรวจเช็คให้ดีก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง อันนี้เอาถ่ายกันมาให้ดู แต่พวกเราก็จะไม่กล้ากิน เพราะไม่เคยกินนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเดินทางปลอดภัย สวัสดีครับ